สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Blox Fruits กันนะครับ ผมจะมาฟาร์มเวลเหมือนเดิมนะครับ โอเคเริ่มกันเลย
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูคลิปก่อน ผมจะขึ้นการ์ดมุมบนขวาให้นะครับ
เกาะต่อไปก็คือที่เดิมนั่นแหละ เรือผี นี่คือเกาะที่มืดที่สุด เอ้ย นี่คือเรือที่มืดที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเนี่ย ต่อมาผมก็เจอรูที่คนทำ map ทำไม่เนียน หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเลเวล 1325 ต่อมาผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเลเวล 1350 ซึ่งผมจะต้องไปเกาะใหม่แล้ว แต่ผมคิดว่ามอนเวล 1275 มันยังไม่โลเกีย แต่มันใส่ฮาคิเกาะ อันนี้ผมลืม และผมก็ไปดูมอนเวล 1300 ว่ามันโลเกียหรือยัง
ดูซิโลเกียหรือยัง อ้าว เอาตรงนั้นมัน
นั่นสิครับ มันโลเกีย แสดงว่ามอนเวล 1275 มันก็ใส่ฮาคิถูกแล้วแหละครับ
โอ้
ในระหว่างที่ผมฟาร์ม ผมก็เกิดสงสัยว่า NPC ตรงกลางห้องมันไม่ทำอะไร
เอ๊ะ นี่คืออะไรอะเดี๋ยวซิ Expermic มันหนาวมาก
สุดขั้ว
มาดูความต่างของ XP กับ quest เวล 1300 และ 1325 กัน
39 ล้าน5แสนนี่37 ล้าน5แสนต่างกัน2ล้าน โอ้โห ต่างกันน้อยจัง
ใช่แล้วครับ แถมตัวเวล 1325 มันก็ใส่ฮาคิเกาะอีก ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆบอสก็เกิดครับ
อ๋อบอสเกิดแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
ใช่ครับ มีโปรอีกแล้วเหรอ
มีคนใช้โปรใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวโปร เมื่อกี้เหมือนเห็นโปรฟาร์ม นี่ไงโปร เฮ้ย โปร
หลังจากนั้นผมก็กด report ไป ต่อไปผมก็ไปฆ่าบอส ซึ่งบอสมันฆ่ายากมากเลย จนทำให้ผมเกือบตาย
โอ้โห my god
ผมก็เผลอหยุดอัพ stat จนทำให้ผมตาย
โอ้โห
ในขณะที่ผมรอให้บอส warp อยู่ๆบอสมันก็หายเฉย
ตรงนี้นี่มัน warp มาดิ warp มาเอา ไม่ อันนี้ไม่ใช่ warp มาแล้ว อันนี้คือ warp อ้าว
ตอนแรกผมก็งงๆอยู่ แต่ก็คิดได้ว่ามันเป็น raid boss มันมีเวลาจำกัดในการฆ่า ถ้าไม่ฆ่าให้ทัน มันก็จะหายไป
ต้องฆ่าให้ทันเหรอ ใช่ raid boss มันมีเวลาจำกัด
ต่อมาในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์ม ผมก็เผลอเข้าไปในตู้ที่อยู่ในห้องนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเพิ่งรู้มันเข้าได้
ใช่แล้วครับ ผมเพิ่งรู้จริงๆ ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเวล 1375 ซึ่งผมต้องไปเกาะอื่นแล้ว
โอ้โหไกลเหมือนกันเนี่ย
เกาะต่อไปคือเกาะปราสาทน้ำแข็ง ต่อมาผมก็ถึงเกาะปราสาทน้ำแข็งแล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็งงอยู่ว่ามีตัวเกาะใหม่เวล 1350 ได้ไง
ตัวนี้คือตัวไหน อ๋อ ตรงนู้น ไอ้เดี๋ยว
ใช่ครับ มันสามารถเปลี่ยนเกาะได้ตั้งแต่เวล 1350 แล้ว แต่มัวแต่ดูว่ามอนเวล 1275 มันจะโลเกียตอนไหน
ปีนเกาะตั้งนานนี่ เอ้า อะไรครับเนี่ย
แล้วผมก็ไปดูว่ามันโลเกียหรือยัง
โอเค ยังไม่โลเกียใช่ไหม
หลังจากนั้นผมก็ไปดูบอสว่าเกิดไหม ถ้าเกิดจะได้ฆ่ามันเผื่อได้กุญแจมาไขห้องทำขาไฟ V2 ไง
คาร์บอน
บอสตัวนี้น่าจะใช้ผลน้ำแข็งตื่นนะ เพราะว่าผมเห็น skill ulti ของบอสมันเป็น skill ตื่น แล้วผมก็ฆ่าบอสเสร็จ บอสก็ฆ่าง่ายดี เพราะว่าผมอัพสายผมเยอะมากไง ก็เลยฆ่าบอสง่าย บ่าย 3ผมนัดเพื่อนไว้ เพราะว่าผมต้องการทำผลแมกมาตื่น จะได้ฟาร์มง่ายขึ้น แต่แค่นี้ก็ฟาร์มง่ายมากเลยนะ แต่มันยังไม่ง่ายพอไง ต้องง่ายที่สุด
ผมไป add friend ก่อนนะ
หลังจากนั้นผม add เพื่อน ผมก็ไลน์คุยกันจนโทรมา
ฮัลโหล แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเสียงเข้าก่อน ฮัลโหล
วันนี้เอากี่ skill ดี
5 skill เลยนะกันทุก skill เลย
เออ ได้
แต่มาลุ้นกันว่าจะลงไหวไหมนะ
เซิร์ฟเองเหมือนจะเต็มอ่ะ
งั้นเองเข้านะก่อน เดี๋ยวเราจอยตาม
เองจอยเขามาเลย
โอเค โอ้โห Blox Fruits นี่คนเล่นเยอะเว้ย เซิร์ฟเต็มทุกอันเลย
ต่อ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเองรีเซิร์ฟไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจอยไป เองเข้ามาละงั้นเจอกันที่เกาะลงดันเลยนะ
โอเค น่าจะลงไหวแหละเมื่อ 1,300
เออจริงด้วยเวลเองสาม
แต่เราอัพผลนี่โคตรเยอะเลยนะ อัพผลตั้ง 1,602 อะ
ผลแมกมาลงดันดีอยู่เพราะมันมีติด burn ด้วย
ใช่
หลังจากนั้นผมก็ไปถึงเกาะร้อนและหนาวแล้ว
ใครซื้ออ่ะ
เองซื้อก่อนละกัน
เออโหผลมีอยู่น้อยนิด เอาผลเพชรไปแล้วกัน ผลเพชรมันกาก
แล้วผมก็ซื้อชิปดันแมกมาไป
เราแนะนำให้ไปดูไลฟ์สดเราอะเอาผลพาไปแลกผลสั่น
จริงเหรอ
เออ ลองไปดูสิ เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
แล้วก็แลกไปเถอะ
เออเออดีไหมเองไลฟ์สดกี่ชั่วโมง
เออ1 ชั่วโมงกว่า
ไม่ค่อยชอบลงดันแมกมาเพราะมันมืด
ใช่ แต่ตอนที่เราฟาร์มเกาะเรือผีเนี่ยมืดกว่า
มันมืดใช่เขาเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว
มืดด้วย
อยากให้แบบอัปเดตใหม่อัปเดต20ที่จะมาถึงเนี่ยแอดมินปรับเรื่องอะไร
ความสว่างของเรือผี
ปรับเรื่อง ใช่
มีไฟบ้านนิดนึงก็ยังดี
ดูซิใช้กี่ fragment ใช้กี่ fragment
กี่ fragment 3,000 ตอนนี้มี 1,500 โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองอยู่ไหนเองอยู่ไหนบอกเขามา
อยู่เกาะเรือผี
ได้เดี๋ยวเขาไปรับเองอยู่หน้าเรือเลยเดี๋ยวเขาไปรับเอง
จะขี่เรือสปีดโบ๊ทมาเหรอ
เปล่ามาแล้ว เดี๋ยวเองว้าไปกับเขาเลย
เอ้ย อ๋อใช่ผมประตู
ได้เดี๋ยวไปอันนี้ไปสุ่มผลกันสุ่มผลคาเฟ่คาเฟ่อยู่ไหน ไป
โอเคมาสุ่มผลกันดีกว่า
เออ เองสุ่มก่อนเลย ได้อะไร
ว้าวได้หัวน้ำแข็ง
อ่ะตาเขาดูใครจะเกลือกว่ากัน ดูนะดูนะ
ไหนดูสิ
หนึ่งสองสาม เป็นไง อย่างเกลือเลย
ว่ามันยากไง <laughs>
เอ้ย
เอ้ย ลืมเปิด
สู้ๆนะเอส
โอเค โอเค
เอ็งต้องผ่านพ้นมันมาให้ได้
เดี๋ยวก็ยังไหวอยู่ แต่พลังงานเริ่มเหลือครึ่งแล้ว
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ลูกไปอัพพลังงานบ้าง หืม เอ็งเลือกตันตอนไหน
โอ้ ตายไปถึงไอ้เขาหลักที่เราเขียนไว้ให้อะ
ตอนนี้มีแฟนเมนเท่าไหร่
ตอนนี้มี 1,500 fragment
รู้ไหมข้างๆเขามีอาราเล่กระโดดเล่นด้วย
อ๋อเข้าใจแล้ว แต่ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
อาราเล่น่าจะข้อเข่าเสื่อม เวลากระโดดก็เลย อื้ออื้อ
เสียงแปลกๆเนาะ
หนูชื่ออะไร
อาราเล่
หนูชื่ออะไร
อาราเล่
ตัวสีขาวจะชื่ออะไร
อาราเล่
ชื่อ
อาราเล่
ฉีลู
อาราเล่
อะไร
ตัวปล่อยกิโลตกโนลงดันอยู่
ชิโร่ยมสกัน
คิดชื่อคลิปออกเลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
อ่ะ
ตั้งชื่อประมาณว่า เล่นกับเพื่อนกับน้องของเพื่อนสุดป่วน
ไม่ เล่นกับเพื่อนแอนอาราเล่
<laughs> เออได้ได้
อะไรเออะเออ
อาราเล่
อะไรเล่ของเขา
เอ้ยเอสเดี๋ยวเขาจะพูดหนึ่งประโยคนะแล้วเองอ่ะอัดประโยคนี้ลงคลิปด้วย
น้องก็อาจจะเนี่ยพูดมาเลย
โอเคนะหนึ่งสองสาม ไม่เผื่อใครคอมเมนต์มาแล้วแบบอะไรอะคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้มีความเกย์เป็นอย่างมากโปรดใช้จักรยานในการรับชมเผื่ออยากมาจีบเนี้ย แล้วเล่นแล้วเล่น
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โปรโมตตัวเองผ่านช่องคนอื่น
คนดูผู้ชายตั้ง 60% นะผู้หญิง 40%
โอเคเองตัดอันนั้นออกเลยเดี๋ยวเขามาด่าเขาว่าเกย์
แต่เองก็ไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับนั้นเลยนะ
ไม่แบบเขาพูดโสดเดี๋ยวเกย์จะมาจีบ
<laughs>
เช่นแบบอะไรโฟกมาเห็นคลิปนี้อาจจะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เนาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่
อาราเล่เกินไป
<laughs> เจ้าเล่ห์เกินไป
หลังจากนั้นผมก็ลงดันจนสามารถซื้อ skill 3ได้ ต่อมาเพื่อนก็ไปแล้ว
ไปเขาไปแล้วนะ
บ๊ายบาย เจอกันวันไหนไม่รู้
เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าว
หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเวล 1425 หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มเวลจนถึงเวล 1450 1475 และ 1500 โอเค ไปเกาะใหม่แล้ว ไม่ใช่เกาะใหม่นะ ไปโลก3สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง 1,000 sub นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ